สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ผมก็สินำหลักร้อยบนที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ชนสามสูตรนะครับเนาะ ชนสามสูตรได้ สามตัวนะครับเนาะก็ผ่าน แต่ว่าอ่า ผมก็ ไปดับนะครับเนาะเลขดับหลุดดับหลักร้อยหลุดเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับเข้ามาเบิ่ง สูตร ชนสามสูตรหลักร้อยงวดที่ผ่านมาก็ที่มีสูตร อ่า หกตัวแล้วก็มีสูตรสี่ตัวแล้วก็มีสูตร อ่า มีสูตรหกตัวอ่าสองสูตรครับเนาะแล้วก็ มีสูตรสี่ตัวหนึ่งสูตรที่อ่าเดินดี งวดที่ผ่านมาก็ชนกันห้าหกเจ็ดครับเนาะนี่ครับ ชนกันที่ห้าหกเจ็ดอ่าผมก็ ไปเอาตัวที่รอดดับเนาะนี่ครับ เขาก็มาตัวที่ติดดับแต่ว่าเลขดับหลุดเนาะ เลขดับหลุดอ่าเลขห้ามาเนาะครับ เลขห้ามาเต็มๆเลยครับ เลขห้ามาเต็มๆเลย สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา เลขห้าชน อ่ะสามสูตรเลขห้า มานะครับเนาะ ครับตัวที่มาก็คือเลขห้า ครับ เขาลอดดับครับเนาะลอดดับมาครับ ตัวที่ผ่านเข้ามาครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮากะสิมาเริ่ม เบิ่งงวด นี่ตัวงวดประจำวันที่หนึ่งต่อเลยเนาะหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับสูตรแรกเนาะนี่ครับสูตรแรก ก็ เริ่มเดินตั้งงวดที่ออกห้าเอ่อเจ็ด ห้าเจ็ดเนาะนี่ครับ สถิติสิบเอ็ดงวดเนาะนี่นะ นำลงในงวดที่ออกห้าเก้าสามเนาะเป็นงวดแรกสำหรับสูตรนี้แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็นำลง เป็นงวดที่สองครับ ก็เดินต่อแล้วเนาะก็เดินต่อ สำหรับ งวด ที่ผ่านมาอ่ะ สามตัวท้ายลงที่หนึ่งห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์ สี่ ก็มาที่เลขห้า มาที่เลขห้านะเนาะ สำหรับสูตรนี้เดินเป็นงวดที่สอง หลักร้อยบนกำลังเดินดี เดี๋ยวเราเบิ่ง วิธีคำนวณครับวิธีคำนวณเราสิใส่ หลัก หน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองบวกกันสองครั้งครับเนาะ มาเบิ่ง หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสี่ครับคือเลขสี่ครับเนาะ สี่ บวกสี่แล้วก็ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขแปด แปด บวกแปดแล้วก็หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองครับหน่วยเลขหมุนก็คือเลขหก แล้วก็หก บวกหก อ่า สี่บวกสี่ เป็นแปดอ่าตรงนี้ได้เลขแปดครับเนาะสี่บวกสี่เป็นแปด อ่าแปดบวกแปดเป็นสิบหกได้หก แปดเอาแปดตรงนี้มาบวกหก เป็นสิบสี่ได้สี่อ่า หก บวกหกเป็นสิบสองได้สอง สี่ บวกสองเป็นหกอ่า จะได้เลขหกเป็นตัวแรก นะครับ ที่ได้ครึ่งวันนี้เลยครับนับเรียงไปเลยว่ามีค่า x ตัวนี้ครับไม่มีค่า x ใดๆ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สำหรับสูตรหลักร้อย ลงเป็นงวดที่สามครับลงช่องเป็นงวดที่สาม ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่สิบสี่ เดินต่อที่เป็นงวดที่สิบสี่จะเดินต่อหรือไม่ครับเนาะนี่ครับ หลักร้อยบน กำลังเดินดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรที่สองครับเนาะสูตรที่สองสูตรที่สองนี่ก็เป็นสูตรหกโตนะครับเนาะ เป็นสูตรหกโต อ่าเป็นสูตรใหม่เพิ่งจะนำลงช่องในงวดที่ผ่านมางวดแรก แต่ว่าสูตรนี้ก็สถิติอยู่ที่สิบสี่งวดแล้วเนาะเดินมาสิบสี่งวดครับ เดินมาสิบสี่งวด งวดที่ ผ่านมา เลขไทย สามตัวรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสามตัว รางวัลที่หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ สำหรับสูตรนี้จะมาที่เลขห้า เช่นกัน หลักร้อยกำลังเดินดีนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ กำลัง เดินดี เป็นงวดแรกผ่านเป็นงวดแรก ผ่านเป็นงวดแรก สำหรับสูตรนี้วิธีคำนวณอ่ะ วิธีคำนวณ เข้าที่ใส่ หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งบวก หลักหน่วย ของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ แล้วก็บวกเจ็ดอ่ะครับบวกเจ็ดคงที่ หลัก ร้อย และหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือห้า กับสี่ ห้า และสี่สำหรับ หลักร้อยและหลักหน่วยบวกกันแล้วก็บวกเจ็ด อีกครั้งหนึ่งเนี่ยบวกเจ็ด คงที่ ห้า บวกสี่เป็นเก้า เก้า บวกเจ็ดเป็นสิบหกได้หก ได้หกเป็นตัวแรกครับสำหรับสูตรนี้ก็ ว่ามีค่าอีกคือกันนะครับนับเรียงไปเลยหกตัวครับเนาะ ครับนับเรียงไปเลยหกตัวหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับ จะเดินต่อหรือไม่ครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็นำลง สองเป็นงวดที่สอง ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่ สิบหกครับ จะเป็นงวดที่สิบหก อ่ะงวดที่สิบห้าเดินเป็นงวดแรกครับ นำลงเป็นงวดที่สองครับเนาะ เป็นสูตรใหม่เพิ่งจะเดินงวดงวดแรกก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะครับ โอเคอยู่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรที่สามนะครับเนาะสูตรที่สาม สูตรที่สามนี่เป็นสูตรหน่อยโตนะครับเป็นสูตร สี่โตก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะ สูตรนี้ก็ สถิติอยู่ที่เก้างวดนะครับสถิติอยู่ที่เก้างวด อ่ะงวดที่สิบนำลงงวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกครับเนาะ ห้าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ห้า ศูนย์สี่ ตัวนี้กับพันอ่า ผ่านเป็นงวดแรกเหมือนกัน มาที่เลขห้า หลักร้อย ผ่านงวดแรก ผ่านเป็นงวดแรก เดี๋ยวเราเบิ่ง อ่าสำหรับวิธีคำนวณสูตรนี้ก็บ่ได้คำนวณครับบ่ได้คำนวณเลยครับ แค่นับเรียงซื่อๆนี่ครับเราเอา หลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่หนึ่งครับหลักหน่วยเลข หมุนครั้งที่หนึ่งครับเนาะ มาอ่า มาเดินไปเลยครับมาเดินเต็มเลยครับ งวด งวดนี้อ่าหลักหน่วย ครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขแปดครับ เอฟ ซี ได้เลขแปด เขียนไว้ตรงนี้ก่อนครับอ่าหลักหน่วยแล้วเดี๋ยวเราก็มาเขียนตรงนี้เดินไปสี่ตัวนะครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ครับเป็นสูตรสี่ตัว วันนี้ก็ให้เดินต่อครับเนาะสูตรสี่ตัว สำหรับ สูตรนี้ก็นำลงเป็นงวดที่สองคือกันครับ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่สิบเอ็ด กำลังเดิน อ่าสี่ตัวครับเนาะครับ เดินอยู่ในสี่ตัว เดี๋ยวเราที่มาเบิ่ง อ่าทุกๆสูตรที่ผมได้นำลงครับเนาะ ทั้งสามสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาทั้งสามสูตรเลยนะเนาะนี่ครับ เป็นสูตรเก่าทั้งสามสูตร งวดนี้ให้มาเบิ่งตัวชนนะเนาะ อ่าหกกับเจ็ดจะชนที่สอง อ่าชนชนที่สองสูตร เอฟ ซี อ่า แปด งวดนี้ชนที่แปดนะเนาะ ชนที่ แปดเก้า ศูนย์หนึ่งครับ ชนคล้ายๆงวดที่ผ่านมาเลย เอฟ ซี ครับ เป็นสูตรเก่าทั้งสามสูตรเลยไม่มีสูตรใหม่ อ่าเป็นสูตรที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับงวดนี้ได้แปด เก้าศูนย์หนึ่งครับละ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สำหรับ อ่า สูตรดับอ่า สูตรดับงวดนี้ ดับหลักร้อยก็คือเลขแปดครับดับหลักร้อยคือเลขแปด จะเอาอยู่ไหมงวดนี้ครับ ดับไปที่เลขแปด ตัวที่รอดดับ อ่าก็คือเก้า นี่ครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หลักร้อยบน แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวที่ หลักร้อยชนกันได้สี่ตัวงวดนี้ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาชนได้สามตัว งวดนี้ชนได้สี่ตัวแล้วละ เอฟ ซี ชอบอ่าหลักร้อย อ่าตัวใดกะ เลขใดกะพิจารณาเบิ่งแล้วละ อ่า บางที่เลขดับก็หลุดคือจังหวัดที่ผ่านมาครับแต่ว่าผมก็สังเกตเบิ่งแล้วละ สังเกตเบิ่ง อ่า ตัวที่ชอบมากหลักร้อยก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะครับมาหลักร้อย บ่อยมากครับเนาะนะครับตัวที่รอดดับก็คือเก้าศูนย์หนึ่งตัวที่ติดดับก็คือเลขแปดครับเนาะ เดี๋ยวเรามาสังเกตการเบิ่งว่าหลักร้อยครับเนาะ นี่คือหลักร้อยนะครับนี่คือแถวที่เป็นหลักร้อย เลขห้า มาบ่อยแล้วก็ครับ เข้ามาเบิ่งเลขแปดพอมีเลยนะครับเลขแปดไม่มาเลยหลักร้อยนะเนาะนี่ครับ ตรงแถวนี้นะครับเลขแปดไม่มาเลยนะครับ ไม่มีเลยสักงวดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแปดน่าจะดับอยู่นะเนาะน่าจะเอาอยู่ งวดนี้ อ่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ ไป อ่า ตรงกับเลขขยันพอดีเลขห้าครับเนาะนี่ครับ ไปตรงไปดับตรงเลขขยันนะครับ ครับก็เลขห้าก็มาหลายงวดแล้วนี่ครับ สี่ครั้งเลยนะครับตั้งแต่ต้นปีมานะครับ งวดนี้อ่า ตัวที่รอดดับก็คือเก้าศูนย์หนึ่งครับ เอฟ ซี ชอบอ่า เก้าศูนย์หนึ่งเป็นเลขที่ขยันนะครับนี่ครับ เลขที่ขยันเก้าศูนย์หนึ่ง หลักร้อย พักหลังมาเลขห้าขยันกว่านะครับเนาะพักหลังมาแต่ ขยันรองมาก็คือ อ่า เลขหนึ่งอ่าเลขหนึ่ง แต่ก่อนเลขเก้าขยันมากนะครับเนาะตอนนี้ อ่ามีเลขหนึ่งและเลขศูนย์อ่าขยันกว่านะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะเนาะถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พอหน่อยนะครับเด้อ ที่ได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะเนาะเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ ว่าเลขสิออกตัวใดเป็นแค่แนวทางเท่านั้นอ่ะ เอฟ ซี ชอบ สูตรใด หรือว่าเลขตัว เลขตัวใดนะเนาะ อ่ะเลขแปดเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งนะเนาะแต่ว่าชอบกับผ่านนะเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ